ทุกคนเนี่ยนะครับมาจาก4เมืองนะครับวันนี้เดบิวต์สเตจครับรู้สึกยังไงบ้าง So how are you feeling today about the debut stage? เข no, ียนเอาคิมโมจิคิกิตันดิส นะคะจกินคะรับผมต่อไปครับถามอถามต่อเลยตอบจริงบอกทีนภพได้เลยนะครับจ้าขอกรุณาอธิบายความรู้สึกของคุณทุกวันโอเคโอเคค่ะจริงๆวันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากๆเพราะว่าเราได้รับโอกาสที่จะมาได้เพอร์ฟอร์มครั้งแรกที่ไม่ได้ไทยแล้วก็เดบิวต์ที่ไม่ได้ไทยก็ดีใจที่วันนี้พระขับชาวไทยได้เห็นถึงความสามารถความสามารถและศักยภาพของพวกเรานะคะดีใจมากวันนี้มากักนเยอะมากๆแบบว่า มีภาพนี้มาอยู่ในหัวแต่ว่าขอบคุณพงมา้นาะคะวันนี้เป็นวันที่คิดว่ามันจะเก็บไปอีกความทรงจําของเฟรงไปอีกนานเลยขอบคุณนะคะอ้าวสงเสริมต้องเฟรมอ่ะทุกคนโต้องมาอยู่แล้วไม่เอาน่ารักมากไปดิ how you feeling for me like personally I really happy to like here on the stage is because like it's really really long time I'm not performing in Indonesia or My second time. ขอบคุณสำหรับสเตจในวันนี้ใช้เวลาเตรียมตัวกันยาวนานแล้วขอบคุณแฟนๆที่มาจากอินโดนีเซียด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะยินคะ Thank you and for me I feel very honored to be performing with my sisters of course from sister group of 48 48G and I'm very honored to be here in front of all of you so thank you so much for coming everyone thank you so much so thank สิสเตอร์ของเขาทั้งสี่คนในนำควอดลิฟวันนี้ขอบคุณทุกคนอีกครั้งครับครับผมขอบคุณค่ะโอเคถามอีกเรี่องเลยค่ะถามโคต่อดีกว่าครับโคครับพูดถึงเพลงแรกของวงหน่อยได้ไหมครับเพลงนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรครับ So discussion on the for you c o o e please tell us about the debut single how about its meaning Oh the meaning of this debut single so this debut single yeah Spread the um, ex extreme sports such yep. as skateboarding, surfing, um, snowboarding. Yeah. Uh, what else? BMX and a lot more. Better. So this debut single is all about skateboarding and the thrill of skateboarding itself. Like in our lyrics, we say yes. yeah, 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 yeah. <laughs> and that's part of like when you finally get the trick um, of skateboarding. So that's what you say, yeah, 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 yeah. yeah, yeah. First <laughs> skateboarding. Whoa. ลิฟค่ะมีจุดประสงค์ที่ต้องการที่จะสปอร์ตเอ็กซ์ตรีมสปอร์ตเพราะฉะนั้นเอ็กซ์ตรีมสปอร์ตอาจจะหมายถึงสเก็ตบอร์ดสโนบอร์ดหรือว่าเซิร์ฟฟิงหรือ b m เอ็อหลายๆอย่างแต่ว่าตัว MV เนี้ยเลือกกีฬาที่เป็นสเก็ตบอร์ดมา mm hmm. เพลงก็เลยอยากจะสื่อถึงยางท่องยากๆ,ๆก็จะเหมือนความเอ็กไซส์ความตื่นเต้นเวลาเราโพสท่าหรือทำท่ายากๆได้ค่ะก็อยากจะเนื้อเพลงก็สื่อถึงอารมณ์แบบนั้นครับสี่คนนี้ได้เจอกันมานานหรือยังฮนะ so u um, r next question is when did you first met h your oh, oh, first I think it's will be bit different for us yeah it's like first uh, for me for me can i i serve first yeah, sure. yeah, yeah. like <laughs> i meet Cole first and when voices come to Jakarta from like television yeah. show and like oh this is Cole also and then like the 48 tell me like yeah you will go with 48 another 48 group member and like i saw Cool. Oh, cool. It's yeah. my friends. We already been yeah. before. Yeah. Yeah. It's maybe three hours. and mm -hmm. three, three. years yeah. ago. Yeah, three years ago. Two, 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 two years two, ago. Two years ago. I think. I'm yeah. Not sure. Yeah, yeah. Two, two years ago. Not sure. Two years ago. Two years ago. Two years Two years ago. Two years ago. ตอนที่มาที่จาการ์ตามีทีวีโชว์ด้วยกันแล้วก็พอโปรเจกต์นี้ออกเรารู้ว่าจะได้ทํางานกับ4 8 Group กปกลุ่มอื่นๆก็มาเจอกันอีกพอดีรู้ว่าเป็นเพื่อนกันด้เลยตื่นเต้นเป็นพิเศษสําหรับสองคนนี้ค่ะเฟนนี่กับโคพี่นาเหรอครับบินาอิตสึแล้ตอนนี้ก็มีเนื้อสัมมิโอได้ยินตั้งนานเว้นอัลฟองก็ได้ยินแล้วก็ได้ยินภอษาญี่ปุ่นโอเคโอเคโอเคเรนลี่เอ็กว่เอ็กว่าจะต้องได้ที่บุคโอเค ค่ะเมมเบอร์คนอื่นๆที่ประเทศไทยก็ตอนนั้นพูดภาษาอังกฤษได้0%ตอนนี้ก็ทุกวันพยายามขึ้นขอบคุณทุกๆคนค่ะที่คอยซัพพอร์ตตอนนี้คงแล้วแต่ว่าที่ที่น่าสนใจคือเฟนี่พูดภาษาอังกฤษได้ you can speak English Japanese also ะเฟนนี okay. ่ ah yeah. 日本語はしだけです no h ใช่ちょっと今は私は日本語を勉強していますอย่ ภาษาญี่ปุ่นคะ่ะเจ้าตัวออกตัวพูดได้นิดเดียวแต่ว่าพินาบ,บอกไม่ไม่นิดเดียวพูดได้เก่งเ,เอามาถามน,น้องเฟมบ้างดีกว่าจริงๆแล้ว ที่เขาบินมาเที่ยวที่ไทยครับใช่แล้วส่วนโครบินมาจากฟิลิปปินส์ถ้าเรามาเจอกันเลยด้ทั้งคอน์สลิฟับคนเดียวค่ะแล้วก็ต่อมาก็มาเจอกันอีกทีวันเปิดตัววันที่ถ้าจาไม่ผิดน่าจะเป็น31ค่ะที่ B&K ตู้ป่า l i ฟ e Station ใช่ก็เจอกัน4ี่คนพี่นะเป็นครั้งแรกใช่ใช่ตอนนั้นแหละมาณนั้นก็ถือว่าแบบมันเป็นคนละธำลายเนาะแต่ว่าสุดท<ช>้ายเราก็ได้เจอกันรวมเป็นคอร์ลิฟส์นะครับผมคือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวตอน เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งตรงนะครับจะเป็นเวลาที่จะมีเอ็มวีรอบพรีเมียร์นะครับทีนี้นะครับเราเนี่ยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ชมกันทั่วไทยทั่วโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับตั้งตารอจนถึงทุ่มครึ่งโอเคไหมใช่นะครับทีนี้เราก็เลยจะคุยกันต่อครับชวนคุยหน่อยเชฟพี่พี่สามคนเป็นพี่หมดเลยหรือเปล่าฮะเป็นพี่หมดเลยค่ะน้องเล็กเป็นน้องเล็กนะครับจากประเทศไทยได้พาได้พาพี่ๆไปเที่ยวที่ไหนบ้างแล้วยัง ชีสโยเกิร์ตพาพี่พี่ไปนี่ค่ะตึกแดงตึกแดงจตุจักรตึกแดงจตุจักรจอดแฝดเชียงดาวสยามทองหล่อนี่พาไปพัทยาพาไปพัทยาด้วยเหรอครับ first time you go yeah why not why why เกิดจากสองคนนี้ไม่อยู่ค่ะหนูก็เลยพาพี่เขาไปเที่ยว เรือเรนอเริ่มแน่ละครือเริ่นแทละครับผมแล้วแล้วถ้าถ้าสมมติว่าอยากจะแนะนําให้ให้ทั้งสี่คนไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยวด้วยกันอย่างเงี้ยแฟนแฟนนีใครอยากจะแนะนําให้ไปเที่ยวที่ไหนไหมฮะเชียงใหม่เชียงใหม่ต้องมาเที่ยวไอวานาโก้โอ้แล้วไปเชียงใหม่มีอะไรครับตอนนี้มีอะไรนะทุกทุกคนอาจจะงงกันแต่ว่าพีเอ็มอะไรนะ ชปููย่าเอ๋อีเพื่ใช่ค่ะเป็นเป็นเพื่อนครับเขาไปเขาบอกว่าเสาวเชียงใหม่อ่ะสวยครับเราต้องไปลองนะใช่ติกนปใเกันอิสุรันอิมีรถพี่มาดแล้ว็พื่นเจาก b บียนเคโบเดทุกคนครับสงเสยงให้น้องเบียนเค เร <king> อยากอยากไปเที่ยวที่ไหนเป็นพิเศษไหม But do you want to go in Thailand Oh everybody say I should go to Pattaya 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 แต่บางคนแนะนำ Pattaya แต u t t h e y already went so maybe Chiang Mai Yeah let's go Let's go to Chiang Mai เป็นคอมเมนต์ค่ายนี้แนะนำแนะนำนี่แหละครับ Anywhere you want to go in Thailand Chiang Mai Chiang Mai ก e บ with our my sister group y e a my f o r t e e n so yeah I come. อาหนึ่งคัพไอจุดนี้นะ Take me คือว่าเรามีวงน้องสาวด้วยค่ะ T.J. p ฟเดนมาจากทางเชียงใหม่ใช่เราก็เลยจะมีการแวะเวียนไปเชียงใหม่บ่อยๆแม่ก็เขาก็ลงมาเที่ยวกรุงเทพบ่อยๆโอเคเลยครับ ลิกอยู่ไทยกี่วันนะครับถามได้ไหม How long you stay in Thailand for this time? How long? It's in h e Thailand u o We've already been here for six, <S six <S months s years s <Six> years s <laughs> <Six> months s <Six> months <S <Six>. <S oh seven seven now March oh really oh really Sorry, March w h eh? f e b r r y March uh, เตรียมตัวมา6เดือนแล้วใช่ไหมคะอยู่ไทยเ,เพื่อวันนี้เลยนะครับะะผมโชว์แรกจบไปแล้วรู้สึกไงบ้าง Oh, um, so you stay here for the six months and how about your how was your first debut stage for today? <Wow. S 1> the like, second you know, debut stage you a d o อน t a n i s k อ Oh, finally, yeah. Anymore. Yeah. more secrets to you guys you already know mm. so ju um, just wait for future announcements of course and after this debut for sure we'll have more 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 more, more, more. more. so please wait ช่ชชชชชค่ะก็ในอนาคตเราก็จะมีกิจกรรมมาอีกเรื่อยๆค่ะแล้วก็ในเร็วๆนี้นะคะที่ญี่ปุ่นเราก็จะมีโชว์อีกครั้งหนึ่งค่ะก็พี่ๆน้องๆชาวไทยแล้วก็แฟนนเตอร์สามารถมาตามพวกเรากันได้นะคะไปโตกเกียวกันเด็ Let s ก็ นะสัญานะครับสัญญาไปญี่ปุ่นกันค่ะไปครับไปค่ะถามี่น้บ้างดีกว่าครับพี่นะถ้าสมมติว่าเนี่ยตอนนี้แฟนๆชาวไทยดูอยู่อยากจะชวนไปเที่ยวที่ไหนที่ญี่ปุ่นอค่าค้ถ้าส่านแฟนาทอ่อาน่่่่่อ่ะคุณ่นาาอออนนแฟนาวไทยดูอยู่อยากจะชไปท่วนุ่อค่าาสต่าอนาไอา่ยว่ไหนญี่ปุ่น มาหลาย Yeah, very famous food so coming I will wait in Nagoya โอเคชวนไปเที่ยวนากโยะค่าอยากไปเที่ยวนากโยะครับใช่ก็รออยู่นะคะที่นาโกยามากันได้เออ ตามเด็กคงได้ติดตามรูปภาพของทั้งสี่สาวที่เที่ยวอยู่ในประเทศไทยเต็มไปหมดเลยใช่ใช่ใช่ะแต่ตอนนี้ผมว่าน่าจะใกล้เวลาชม MV แล้วใกล้แล้วใกล้มากๆแล้วนะครับติดตามด้ยแต่ว่าช่วงนี้ให้เป็นแบบโฟโต้ชูตเล่นๆไปก่อนนะวให้ทั้งสี่คนโพสท่าบนเวทีให้แฟนๆได้ทักเก็บภาพไปก่อนแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวเรามาชม MV พร้อมกันโอเคไหมได้ค่ะทุกคนตื่นเต้นกับ MV ไหมคะได้ขอเสียงดังวันนี้ได้ไหม เขาเรียกว่าไม่ธรรมดาเออทำถูกกับถึงอ่ะเดี๋ยวให้ทั้งสี่คนแอบโพสท่าสักห้าท่าบนเวทีแล้วเราไปชม m อพร้อมกันโอเคไหมฮะโอเคโอเค now we have a time for five posts f o r your fans and after five posts we will see p r e m i e r mv together five posts get ready get ready five posts only five โอเคอย่าลืมนะอ่ะจับตาดูเลยเป็นยังไงบ้างครับเห็น NV กันแล้วรู้สึกยังไงบ้าง So how are you feeling about your first MV? คว a มรู้ส e กที่ได้เห็นเพ เราเป็นยูนิตพิเศษอย่างนี้เนี่ย <Yeah. S 1> เราก็อยากที่จะทําให้เพลงมีความแตกต่างจากทางโฟร์เทนบุ๊คค่ะเราก็เพิ่มความสไตล์แบบเราค่อนข้างที่จะส่งเสริมในการเล่นกีฬา เอ็กตรีมก็คือแบบพวกไอซ์เกสสปอร์ตอะไรเงี้ยค่ะสปอร์ตนี่มันเป็นแบบผาดโผนนิดนึงปีนเขาหรือว่าสโนว์บอร์ดประมาณนี้ก็มีความอยากจะจะให้ทุกคนได้เห็นถึงอีกด้านหนึ่งให้มันแบบมีความแบบป๊อปปูล่าในไทยแล้วก็แถบเอเชียความเท่ความคูลอย่างงี้ค่ะใช่อันนี้จะเป็นแบบธีมหลักๆของเพลงครับผมเฟมเห็น MV แล้วเมื่อกี้รู้สึกไงบ้างเมื่อกี้เราค่ะเห็น MV แล้วรู้สึกว่าเมมเบอร์เราสวยนะเนี่ยสวย สวยสวยคือแบบว่าอยากชมว่าแบบงานงานสีสวยมากแล้วก็อยากจะเมาเพราะว่าวันนี้ผู้กำกับก็อยู่ด้วยผู้กำกับเป็นพีเหรอครับใช่เขาแบบเขาใส่เขาใส่เต็มนะคือเราถ่ายตั้งแต่ช่วงเชา้าใช่ไหมคะจนถึงเช,ช้ามืดแล้วทุกครั้งที่เขาแบบกำลังถ่ายเรคคอร์ดอยู่ค่ะขเขาจะแบบเอ้ยเอ้ยเอาอีกเอาอีกอย่างนี้ right like when we record NP like เย้เย้เอาอีกเอาอีกอีกถ่ right เอาอีกเอาอีก like more more ่ h y e a ยดีแบบไรดีแบบไร oh no s o r r อ y e a เอาอีกเอาอีก more m o ใช่เพราะว่าแบบถานตั้งแต่เช้าแล้ว energy ยังไม่มาแต่แบบแตบอกว่าทางทีมงานแล้วก็พี่ๆเก่งแบบเก่งมากๆคือบรรยากาศมันคึกคักเนาะใช่ค่ะเพราะว่าเพลงสนุกมากเลยใช่แล้วก็ค่อนข้างที่จะร้อนมากๆเลยค่ะเป็นช่วงที่ไทยกับมาร้อนแรงๆครับผมเฟนนี่ Watch MV. Uh -huh. How do you feel? I'm so happy that finally everyone can see the outfits because when we was like live streaming on IG, Instagram, mm -hmm. we always say yeah yeah yeah, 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 yeah. But no one understand what yeah. we say But for now, like everyone can understand whether like when we what say it? Like, yeah, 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 it means it's mean that's our MV it's and our song. yeah, our song. And I'm so happy that. Everybody can you know like like our music and give us so many love is because in the future we have a lot of surprise for you all. So please keep ตอนที่ไลฟ์สตรีมใน IG ก็สปอยท่อนถูกไปแล้วก็รู้สึกยังบอกตอนนั้นยังบอกทุกคนไม่ได้ทุกคนไม่เข้าใจแต่วันนี้ดีใจมากที่สุดท้ายทุกคนได้ดู MV พร้อมกันรู้แล้วว่ามันคือของเพลงนี้นั่นเองต่อจากนี้ก็แล้วก็ขอบคุณสําหรับความรักและสพอร์ตทุกอย่างที่ได้รับค่ะขอบคุณมากๆโอเคครับผมเมื่อกี้คาว่าอะไรนะครับยักัยักัยัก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 ยัื่อคอรคั Okay, okay, let's okay. go. Once again, can 3, 2, 1, go! Catch me, baby! Catch me, baby! Catch me, baby! Yeah, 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 yeah! Hey! Okay. Okay. <laughs> Bye now! Bye Cool, cool! How are you feeling? Um, everybody said it already that we're yeah. happy! Finally, we, we don't need to keep secrets anymore! Successful Debut all of our staff, you guys, especially, thank you guys for making this possible and for supporting Quad Lips. So, yeah, we work really hard on this, and you can expect that we will do more and better in the coming days and in the future. So, thank you. ทุกคนพูดตอบหลายรอบแล้วคะ่ะแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่อยากฝากไว้รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ทําง,งานกับทุกคนที่อยู่เบื้องหลังความสําเร็จของ MV นี้แล้วก็ต่อจากนี้จะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆอยากให้ทุกคนติดตามต่อไปได้เลยครับผม <Yeah. S 1> ให้ทั้งสีคนนับฝากถึงซิงเกิลนี้หน่อยครับผม catch me kiss me <Yeah. S 1> ครับอันตคุณเอ็มีนีิท so please say any comments about your first song อ mm hmm. mm hmm. I would usually do because in 48 group I would usually be with other girls like yeah. we'd be in threes, we'd be in twos but this time I had my solo partner. <laughs> Finally I g e t to express myself in my own way and I'm sure it's same <S <Yeah. S 1> for you guys too สำหรับ MV นี้ค่ะเป็นครั้งแรกที่เขาได้ทำอะไรที่แตกต่างจากตอนที่อยู่ในกรุ๊ปของตัวเองเพราะว่าปกติก็จะเต้นกันเป็นสองคนสามคนครั้งนี้เขามีโซโล่พาทก็ได้เห็นสไตล์ที่แตกต่างออกไปก็ยังไงลองดูอีกครั้งแล้วฝากติดตามค่ะนี้ Me personally like this is uh, my second song like singing with full English. Mm -hmm. It's for the first time like Chicken 48 original song Fly High, mm -hmm. and I have the like a quantity for the rap part. rap part. So for this Catch Me Kiss Me, I don't really like. Oh, it is hard. It's because like I should sing it with English, but yeah, it's because the member I can do it do this like. More clear. I yeah. mean, no, more, more, more. You know, like more, like okay. Yes, I, I should yeah. do this. Push, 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 push myself. Out. Push yeah. myself. So, like, yeah. I thank you so much for the members yeah. for the giving support each other and the staff too. Thank you so much for always supporting us. Mm. Yeah. Um, thank you. Yeah. ทสองสำหรับเฟนนี่ค่ะเพลงแรกก็จะเป็นออริจินอลหน่อยเพลงนี้ก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งที่ได้ลองแล้วก็จริงๆจะเห็นว่ามีพาร์ทแล็บแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษซึ่งจริงๆตัวเองไม่ได้อยากรู้สึกว่ากดดันหรืออะไรแต่ต้องขอบคุณเมมเบอร์ที่กูยพุชให้เขาทําได้ดีร้องได้เคลียร์แบบนี้แล้วก็ขอบคุณผู้เกี่ยวข้องทุกทา่านอีกทีค่ะครับผมให้าายิงน้าฝากถึงเอ็มบีหน่อยครับเอ็มบีนี่ใจแตกนั่นอ่ะฟันตั้งใจนคอมเมนโตยังไงอ่ะ I heard I Uh, everyone like it and uh, I wanna perform uh, again uh, in the front front of everyone again yeah everyone. Yes. yeah sure sure กจะได้ม yeah. ีโอกาส perform ต่อหน้าทุกคนค่ะบ่อยๆมากขึ yeah, okay. ้นต okay. uh, ่อจากนี้ฝากด้วยค่ะใช่ค่ะโอเคต่อไปน้องเฟมครับออนแฟนๆหน่อยน้องเฟมออนเลยเหรอ เพลงปล่อยแล้วนะคะเพลงปล่อยแล้วใช่เพลงปล่อยแล้วก็ฝากทุกคนไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และตอนนี้เราก็ยังมีเพลงอยู่ในทาง Spotify แล้วก็มีเดียต่างๆนะคะรวมถึงทางเรดิโอก็ไปขอได้นะคะทางช่องเครือข่ายต่างๆก็ ต,ตามกันได้ค่ะแล้วก็เพลงนี้พวกเราตั้งใจมากๆากแล้วก็ในกิจกรรมในกิจกรรมต่อๆไปในอนาคตฝากพ,พี่น้องๆชาวไทยพ่อแมพ่พี่เพื่อนติดตามกันด้วยนะคะมาให้หมดเลยน้นาๆนนลุงๆป้าๆน้าะจ้ะเอาพี่ๆก็พอพี่ๆอ๋อ ีพิเศษมากๆครับผมจะบอกทุกคนว่าเรามีเกสพิเศษด้วยนะครับมาร่วมให้กำลังใจกับพอตลิปสด้วยนะครับผมทุกคนครับส่งเสียงไงคาร่าครับผมเรียบร้อยเรียบร้อยก็เป็นสองวงอยู่บนเวทีแล้วเราก็ขอพลังอีกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับส่งเสียงทั้งสองวงบนเวทีหน่อยแล้วทุกคน วันนี้พูดคุยกับคาร่าสักเล็กน้อยนะครับผมแนะนำตัว like. ก่อนดีกว่าครับเชิญเลยครับหนึ่งสองสามสวัสดีค okay. okay. ่ะคาร่าค่ะโอเคแนะนำตัวเลยครับชื่เอกเจกนค่ะโอเคค่ะป๊อปเปอร์ค่ะ ค่ะก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นม,มากๆเลยคือเดีวก็เห็นพี่เขาซ้องกันมาแบบนานแล้วที่ห้องซ้อมอะไรอย่างงี้แล้วก็รู้สึกแบบอยากดูโชว์เต็มๆมากเลยแล้วก็วันนี้มันเกิดขึ้นแล้วก็แต่ว่ายินดีทุกคนยินดีกับทุกคนมากๆเลยที่แบบได้เด, <c oughs> ดแบ,บิวแล้ว congratulations for all of you debut d thank you thank you so much <Thank> you ค o m มา h ให้พูดอวยพรอ,อีกไหมครับวันนี้วันพิเศษฮะในถาวนะคุณแม่น้องเฟรมกร็นเช่เลยครับใช่ค่ะ เห็นเห็นมาตั้งแต่แบบว่าเริ่มโปรเจกใหม่ๆเลยที่แบบว่าเขาแบบมาปรึกษาโนนี่อะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าภูมิใจในตัวเฟมมากๆเลยวันนี้เก่งมากๆเลยค่ะแล้วก็สําหรับอ่าเมมเบอร์คอลิฟทุกคนด้วยทุกคนแบบว่ายอดแล้ก็สองหนักกันมากๆเลยครับก็หวังว่าแฟนๆจะมีความสุขกับชิวของคอลิฟนะคะ โอเครักมากเลยนะครับผมเ็นว่าทั้งสองวงครับทั้งคอสเล็บแล้วก็คาร่าจะมีโชว์ที่ญี่ปุ่นด้วยใช่ล้องให้ฟังหน่อยได้ไหมฮ่าได้ค่ะก็ก็อนอื่นเลยนะคะพวกเราคาร่าก็เพิ่งมีปล่อยมิวสิกวิดีโอนะคะ MV มีเพลงใหม่ซิงเกิลที่สองคาร่าค่ะชื่อเพลงว่า Happy v i d a y นะคะยังไงก็ฝากทุกคนไปติดตามรับชมได้ที่ยูทูบของช่องคาร่าได้เลยนะคะ Q R A ค่ะแล้วก็ที่ญี่ปุ่นนะคะพวกเราก็ได้มีการเตรียมตัวนะคะเซเลนทีนคือเตรียม แล้วก็เรียกได้ว่าขนไปหลายเพลงมากๆก็เดี๋ยวจะฝึกซ้อมอย่างเต็มที่นะคะแล้วก็ไปพร้อมกับพี่พี่คอร์ลิกนะคะนี่ขอด้วยค่ะเอาละเอาละนะครับผมทุกคนครับเดี๋ยวเราจะให้ทั้งสาวๆเนี่ยลงไปพักก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราขึ้นมาอีกหนึ่งรางนะครับผมทุกคนครับส่งเสด็จให้คอสลิปและก็คาร่าหน่อยครับผมเชิญไปพักก่อนนะครับกล้องไหนจะเอาชูมือเลยนะครับ เดี๋ยวผมนับให้นะครับ one two three p o s 2> 1, 2, 3,